อ๋อเบียร์แก้นี่อาตมาทำเอง
เอ่อแล้ว แล้วผู้ชายอยู่ในรูปนี่แหละครับ
โยมอีท เอาแล้วโยมถามหาเขาทำไมอ่ะ
อีถูกฆาตกรรมครับ
หืม
ตอนนี้ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ ผมมาตามหาเบาะแสเพื่อว่าจะช่วยทางตำรวจได้บ้าง ท่านพอจะจำอะไรเกี่ยวกับอีทได้บ้างไหมครับ
ครั้งสุดท้ายที่อาตมาเจอโยมอีทเนี่ย โยมอีทมาที่นี่แหละ แต่ว่ามาแบบ แบบลุกลี้ลุกลนเหมือนเหมือนคนที่หนีอะไรมาสักอย่างเนี่ยนะ พอดีมีเด็กผู้หญิงคนคนหนึ่งเนี่ยนั่งไหว้พระอยู่ แล้วโยมอีทก็เข้าไปคุยคุยอะไรกับเขาไม่รู้กับเด็กผู้หญิงคนเนี้ยนะ เข้าไปคุยอยู่แต่ว่าไม่นานหรอก แล้วโยมอีทก็พรึบไปเลย
เด็กผู้หญิงที่ไหนเหรอครับ
เด็กผู้หญิงคนนี้เข้ามาทำบุญที่วัดนี้บ่อยๆเหมือนกับที่โยมอีทมาทำบุญนั่นแหละ เด็กคนนี้ น่าจะชื่อ
อกพี่ล้น รักเร่าร้อน มิเสื่อมคลาย แม่จันหงาย ขอพี่อยู่ คู่เคียงเดือน รักเบ่งบาน ยิ่งแย้มเยี่ยง กลีบบุหงา โอ้นงครา ขออย่าลี้ เลี่ยงห่างหาย อกพี่ล้น เร่าร้อน มิเสื่อมคลาย แม่จันหงาย ขอพี่อยู่ คู่เคียงเดือน เอ้ยกินข้าวกันพี่มาแล้วเว้ย ไป ไอ้เล้ง อะไรวะไปไปกินข้าวกันไป
ครับพี่จูเนียร์
ไปเอากับข้าวไปใส่จาน
ครับ
ทำไมหน้ามันดูหมองๆวะเนี่ยฮะ
เฮ้ย สองสามวันนี้ครับผมนอนไม่ค่อยหลับเลยพี่จูเนียร์ ผมฝันแปลกๆครับ
ฝันอะไรของมึงไว้เล้ง
ฝันเห็นนางรำสิครับ
นางรำอะไรวะ
ก็แค่นางรำอะครับ
บุญมา รำงามไหมเจ้าคะ
เล้งเล้งเล้ง เล้ง